สวัสดีค่ะแม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ แบบที่15ค่ะผ้าพันคอ เป็นผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะคะ คราวนี้ ใช้เป็นปักผมนะคะมาเป็นตัวช่วย ค่ะ นะคะ พันคอใช้ด้านนี้สั้นกว่านะคะ แล้วก็อันนี้พัน หนึ่งรอบ เสร็จแล้วก็เอามาสอดตรงนี้นะคะ สอดตรงนี้ออกมา จะยาวไม่เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จัด ระเบียบตรงนี้นิดนึง ไม่ต้องรัดคอมากนะคะ ถ้าเราอยากให้ลายทางนี้ออกแล้วก็หมุนออกมานะคะ แล้วมันก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ ลักษณะนี้ เอาเป็นปากผมมาครอบไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ ที่เสียบเป็นปักผมนี่นะคะเสียบ แล้วก็กลัดไว้ ก็จะได้ผ้าพันคออีกหนึ่งแบบ นี่เป็นแบบที่15นะคะ ก็ทำง่ายๆ พันคอเสร็จรวดเร็ว นะคะ หวังว่าทุกคนมีความสุขนะคะ แม่ครูมีความสุขมากที่ได้ครีเอท ผ้าพันคอปีนี้เขาว่ามันจะหนาวมากเราก็จะเตรียมไว้วันละแบบละแบบเลยนะคะ สวัสดีค่ะ